สบายดีเด้อมื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนมาเฮ็ดหมกปลานิลเนาะทุกคน อันลินดาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดแล้วอันเมนูนี้หั้นนะมื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งเพราะว่าย้านพี่น้องคิดฮอดคิดถึงเนาะแล้วมื้อนี้ก็รู้สึกว่ายากเนาะมามาลินดาจะพา ทุกคนมาเบิ่งลินดาสาวลาวกับหมกหมกปลานิลแล้วก็หมกหมกไก่มื้อนี้หั้นนะไปมาเบิ่งกันเลย นี่ มื้อนี้ก็จะมีปลานิลเนาะ ได้ปลานิลแล้วก็ได้ไก่ไก่น้อยนึงเนาะยังเหลืออยู่ในตู้เย็นลินดาก็เลยเออ เอาออกมาเฮ็ดกินซะเนาะ นี่ ด้วยความมีด <laughs> มีดก็ออกเหมือนเลยทุกคน อืม อันนั้นทุกคน ปลานิลก็อยากแข็งเลยนึงเนาะ มีดตัวเล็กก็ มีดตัวเล็กก็อัน บ่อยากได้ปานใดเนาะ
ฟาดซีนเจ้าลองเบิ่ง
เบิ่งก่อนดิมันแข็ง อ่าเนาะ อะไรเนาะหลังจากที่ลินดา นี่ นี่ นี่และแล้วเฮากะ ป่าเฮากะแล้วเลยเนาะทุกคนก็จะประมาณนี้โอ้ยแต่ว่าลืม ลืมตัดหัวออก หัวใหญ่โพด เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่โดนๆกินเทื่อนึงนะทุกคน อืม แล้วป่าแล้วเราก็จะมาซอยไก่นะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นไก่อยู่ตู้เย็นเขาเนาะ อืม ลินดาก็จะมาซอย อืม ซอยตามมาร์กเลยเนาะ มื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดสองหมก หมกไก่กับหมกปลา ซอยให้เป็นต้นพอดีคำนะทุกคน แล้วแล้วเราก็จะมาเอาไว้เนาะ ว้าได้บักหลายๆเลยไก่ นี่ ต่อมาเราก็จะมา ต่อมาเราก็จะมาลน ลนตอง ลนตองก่อนที่เราจะมาตั้งอันหม้อ เมนูนี้ลินดากะถ่ายไปตั้งแต่โดนๆเลยเนาะ ลินดากะแม่นได้ปีนึงแล้วบอก ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทัวร์เนาะ ทีมงานบ้านนาก็พาไปทัวร์ แต่ว่าบ่ได้ไปนะทุกคน เพราะว่า อ่า ยังคาเวียกก็คือมีหลายคนถามว่าลินดาเฮ็ดหยังแน่ ลินดาขายเครื่องออนไลน์ ขายเครื่องออนไลน์บวกกับการเฮ็ด YouTube เนาะทุกคน เพราะว่าถ้าว่าเฮ็ด YouTube อย่างเดียวก็ บ่พอกินก็ได้แต่ ได้แต่กิน เออ บ่พอเก็บ อืม ลินดาเป็นคนมักเก็บเงินเนาะ เฮ็ดหยังก็ได้ที่ได้เล็กได้น้อยก็ค่อยเก็บค่อยหยอมไป ก็คือขายเครื่องพร้อมนี่ ก็คือมาอยู่นำเอ้ยที่เพิ่นกะมาขายเครื่องออนไลน์นะทุกคน ขายเครื่องออนไลน์เฮ็ด YouTube ไปพร้อม อ่ะเนาะทุกคนแล้วเราก็จะมา อ่า หลังจากที่ลินดาซอย ซอยอันใกล้แล้วแล้วก็ มาอันฟักอันปลาแล้วลินดาก็จะมานี่เลย อันนี้ก็คือเป็นเครื่องที่เราจะมาใส่กันเนาะ นี่ นี่ก็จะมีหัวข่า หัวสิงไค แล้วก็มีใบขี้หูด ก็ใส่ไปหลายหน่อยนึงนะทุกคน เพื่อดับคาว และหลังจากแล้วและลินดาก็จะมาใส่ครกกันเลยเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นครกของเรา อันนี้ก็คือจะเป็นข่า หัวสิงไค ใส่ไปเลยเนาะ อืม นี่ เอาใส่ข่าหัวสิงไคแล้วเราก็จะมา ใส่เบอร์ขี้หูดเนาะ ใส่เบอร์ขี้หูดไปน้อยนึง โอเค หลังจากที่เราใส่เบอร์ขี้หูดแล้วเราก็จะมากับข้าวเบื่อที่ลินดามาไว้เนาะ เราก็จะมา เอาน้ำออกจักหน่อย อันนี้ก็จะเป็นข้าวไก่น้อยนะทุกคน ข้าวไก่น้อยมาแต่ อันพูน แต่บ้านน้ำยางพูนเนาะ ใส่ไปเลย นี่ ตำเครื่องใส่อัน หมกของเรา โอลินดาลืมอย่างหนึงเนาะใส่มะเขือไปเล็กน้อย ใส่ไปสามหน่วยเนาะ ใส่มะเขือไปเล็กน้อยแล้วก็ตำ ถ้าว่าไผ่มักเผ็ดก็ใส่ตื้มได้เด้อถ้าว่าไผ่มักเผ็ดก็สามารถใส่ตื้มลงไปได้ อ่ะเนาะตอนนี้ลินดากะ นี่ตามเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเบิ่งดมก่อน อืมหอมหอมอ่ะมาเอามาใส่ปากกันเนาะแบ่งใส่ปากแล้วก็แบ่งใส่ไก่นะทุกคน อันนี้ก็ ตัวนี้ก็ใส่ไก่ หอมแห้ง หอมแท้หอมว่านี่ เอาปลาไปใส่ไก่ แล้วเราก็จะมาแบ่งนี่ อันนี้ก็คือ โหระพานะทุกคนถ้าว่าไผ่มีผักอีตู้ก็ใส่ผักอีตู้ก็ได้แต่ลินดาบ่มีลินดาก็จะมาใส่โหระพาแล้วเราก็จะมาปรุงกัน ปรุงกัน ใส่ซอสหอยเนาะ ถ้าโลนึงก็จะกะเอาเด้อ มากินแบบใดปรุงเลยมากินเค็มปรุงเค็มมากินจางปรุงจาง อ่าแล้วก็ใส่อัน อันนี้เพื่อเป็นเติมสี อันนี้ก็คือเป็นมะเขือป่นเติมสีที่จริงหัน บ่เผ็ด เติมสีให้มันคือคือซื่อๆเนาะ ใส่น้ำตาลไปน้อยนึง ใส่น้ำตาลไปน้อยนึงเนาะเพื่อตัดรสเค็มมันจึงได้กลมกล่อม มาต่อมาเราก็จะใส่เป็นน้ำปลานะทุกคน นี่กะเอา โลนึงสิใส่เท่าใดอันนี้ลินดาใส่ซ้ำนี้ไปเลย อันนี้สามขีดใส่ซ้ำนี้ แล้วก็ อย่างรสดีเนาะรสดีเขาก็ แกะยาก เบิ่งก่อน ขอแกะก่อนเด้อ จะแกะยากหน่อยนึงเนาะเพราะเป็นกระปุกที่ลินดาสร้างมาแต่ฟังไทยเลยได้กระปุกนี้นะ แต่แกะยากแหง เราก็จะมาใส่ ผงนัวเนาะอันนี้ก็คือผงวิเศษ โลนึงเขาก็จะใส่ประมาณนี้ อันนี้เขาก็กะ กะใส่เนาะ ใส่หลายนัวหลายใส่น้อยนัวน้อย บ่ใส่เลยกับบ่นัว อันนี้ก็คือจะเป็นรสดี โอเค เมื่อเราปรุงครบแล้วเนาะทุกคนต่อมาเราก็จะมา คนกันเลยคนให้มันเข้ากัน นี่ ต่อมาเราก็จะมาคนเนาะ คน คนแนวนี้เลยคนคน คนจนกว่ามันสิเข้ากันพู้นแหล้วเนาะเราก็จึงมาห่อ ไผมักต้นใหญ่ต้นน้อยก็สามารถเฮ็ดได้เด้ออันนี้ฮันลินดามัก ต้นใหญ่ๆเนาะ บ่ได้ไปทัวร์เนาะเพราะว่าเห็นเขาไปทัวร์ทีมงานบ้านนาไปทัวร์ ลินดาก็อยากไปทัวร์เนาะมีไผอยากให้ลินดาไปทัวร์เรื่องของเขาเด้ ยังขายเครื่องเนาะปะเครื่องบ่ได้ อืม พากัน ขายเครื่องออนไลน์ออน ออนไลน์อ่อนใจ มา อันนี้เราก็จะมา ไก่ก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะ อ้าวเนาะทุกคนลินดาลืมใส่ซอสหอย คนไปคนมาซีเบิ้งว่าลืมใส่อย่างเนาะ นี่ ลืมใส่ซอสหอยเนาะ อันนี้เราก็ใส่ซอสหอยไปเรียบร้อย อืม ตาแซ่บตาใจแหงไป ต่อมาเราก็จะมาห่อนะทุกคน หลังจากที่เราอันนี้แล้วเราก็จะมาห่อ แต่ว่าลินดาก็จะมาห่อ มาห่อปากก่อนเนาะ อันนี้ก็คือตอกที่เฮาอันเกี่ยมไว้เรียบร้อย เซตสะก้อนเอาก่อนอื่น โอเค แล้วแล้วเราก็จะมาห่อกันเลย โอเค ลินดาก็จะมาจัดตองแบบนี้เลยเนาะทุกคนนี่ เอาแบบนี้เลย อืม ใส่ลงไปเลยเนาะ อ่ะเนาะทุกคน นี่ เราก็จะมาเริ่มการห่อกันเลย ก็สิใส่ปากไปตัวนึง นี่ ก็เราก็จะมาใส่มะเขือไปนำเนาะ นี่ ก็จะประมาณนี้ ไผมักห่อแบบใดตามใจโลดเด้อ อืม จะเฮ็ดห่อใหญ่ๆเลยนะทุกคน ก็จะห่อใหญ่ประมาณนี้เลย อืม นี่ทุกคน เราก็ได้แล้วหมกหนึ่งเนาะ เอาหมกแบบนี้เลยเด้อ นี่ หมกแรกของเรามา มาต้องหมกที่สองกันเลย เอาตรงอีกใบห่อเนาะ เราก็ห่อห่อไป ใส่มะเขือไปนำเด้อ ถ้าว่า มักเผ็ดเราก็กลับมะเขือเอาตามหลังเนาะ นี่ลินดาก็จะใส่มะเขือไปนำ ก็จะห่อกันเลย การห่อการสำหรับไผมักห่องามห่อขี้ลายก็เอาโลดเด้อแต่ลินดาหัน เอาแบบนี้แหละ บ่ได้ห่อขาย ห่อกินนะ เอาแบบห่อง่ายๆไวๆ อืม ถ้าเราบ่มักก็สามารถตัดไปได้เลย อืม ห่อที่สอง ยับออกกันแน่ อ่าเนาะต่อมาลินดาก็จะมาห่อไก่นะทุกคนหลังจากที่เราห่อปลาไปแล้วนี่ ห่อไก่ไป อย่าลืม ใส่มะเผ็ดไปได้เด้อ ใครมักกินเผ็ดก็ใส่มะเผ็ดไปตามที่ลินดาบอกเลยเนาะ เราสามารถเก็บได้เนาะบ่อนใดที่บ่งาม พัดเข้าได้เด้อทุกคน แล้วก็เอาอันนี้เนาะ มาคัดไปเลย มันนิบ อ่ะนี่อันนี้ก็คือมกแรกของเราเนาะอันนี้ก็คือมกไก่เอามามาใส่หม้อไปเลย ว่าหม้อกระจุนสิเต็มเลยเนาะ แล้วเราก็จะไปห่อห่อหมกไก่ให้แล้วนะทุกคนอ่ะแล้วเนาะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาใส่มาละลงไปเนาะอันนี้ก็คือเป็นมังไห้ใหญ่ทาบาลิดาเอิญเราก็จะมาใส่ลงไปเลยนี่อันนี้ก็คือ เป็นมกที่เฮาห่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยเราก็เอาลงมาแล้วเนาะ อันนี้ก็จะมาใส่มาละลงไป เอาไว้กับมกของเรานะทุกคนนี่แล้วก็จะมารอถ้าประมาณสามสิบนาทีสามสิบนาทีก็สุกเนาะทุกคนแล้ว
อ่าเนาะทุกคนตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะอัน เฮาก็จะได้มาอันนี้ แต่ว่าก็จะเสียงดังในอยนึงเนาะเพราะว่าเขาไลฟ์สดเนาะทุกคน อ่ะ อยู่นี่ก็คือ อ๋อ นี่แล้วแล้ว มาแกะ มาแกะเบิ่งตัวนี้ซะ อ๋อ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน เนาะทุกคนมาเบิ่งนำกัน มีแต่พ่อค้าเนาะ พ่อค้าก็มีแต่พ่อค้าอันอันนั้น พ่อค้าก็มีแต่พ่อค้ากระเทย <laughs> โอ้ยเขาว่าให้ว่ากัน <laughs> นี่เป็นหมู่กันเนาะวาวได้นะทุกคนขอโทษเด้อบ่ได้บูลลี่เนาะบ่ได้บูลลี่ไผเด้อ นี่มาลินดาก็จะมาซีเบิ่ง อืม ฮ้อน อืม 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 มาละเนาะ มา อืม มาเฮาก็ มาซีมเบิ่งนะทุกคน อันนี้ก็คือแล้วแล้วเนาะ จังน้อยค่ะกะ เป่าก่อนรอเมื่อกี้นี่ฮ้อน อืม อืม very good very ใจ
ตอนนี้เรากำลังกดดันอยู่
<laughs> มา มาเบิ่งอันนี้ มาแกะใส่นี่ อันนี้หันเป็นมกไก่เนาะ นี่ อันนี้ก็คือหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเลย ลินดาก็ไปแพ็คเครื่องเนาะหากนมา อันนี้ก็คือเป็นมกไก่ทุกคน สุกเป็นที่เรียบร้อย หอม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 เนาะ หอมแท้ หอมว่า อืม อืม แซ่บเลยทุกคนเห็นเป็นแบบนี้ หอมหนัวแท้หนัวว่า อ่ะ อืม เอาเนาะทุกคนลินดาก็จะมาถ่ายให้เบิ่งประมาณเท่านี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็น มกปากกับมกไก่ลินดาสาวลาวเนาะบอกได้เลยว่าคะแนนกะสิบเต็มสิบนะทุกคน เพราะว่าให้ให้คะแนนตัวเอง <laughs> เอาละสำหรับคลิปนี้ลินดาลินดาก็สิจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคนสำหรับใครที่เบิ่งกะ ขอบอกขอบใจเด้อสำหรับใครที่เบิ่งก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวได้เด้อสำหรับคลิปนี้ลินดาไปก่อน บ๊ายบาย